นี่สายร้อยเมตรนะ
ใช่เหรอ
เออแต่ทำไมเป็นงี้รู้ไหม
ทำไม
spool เบอร์สามพัน
อ๋อมันลึก
spool ลึกเดี๋ยวทีนี้ก็ตีไม่ออกเดี๋ยววุ่นวายหมดเลย
เลย
ทำไงอ่ะ
นี่ทำไงลองอ๋อ
ลอง โอเคแล้วต้องไงต้องกอออกก่อน
ต้องกอออกก่อนต้องกอออกก่อนดูทำทำทำให้ดูเผื่อเป็นแนวทางให้เด็ก
อ่าเร็วเลยเดี๋ยวคลิปเกิน
ๆมัน
ชั่วโมงเอ้ยนาทีครึ่งลงเร็วไม่ได้
เออ
ตัดไป เดี๋ยวแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บ
หนึ่งสองสาม
เก็บสายเก่าใส่ขวดไว้ก่อน
โอ้สายสวยจังเลยนี่เอาจากใครเนี่ย
เหรอ
เออหาคนสนับสนุนด้วยเนี่ยใครมีสาย พี อี ดีๆคิดว่าเจ๋งคิดว่าแน่ ส่งมาให้ใช้เลยดิ
เออให้มันทนทนเลยนะ
เออเอาแบบถ้าคิดว่าเฟี้ยวส่งมาเลย
<laughs>
เดี๋ยวลงคลิปให้เดือนละสี่ครั้ง
เออมีสายแล้วมีอะไรอีก
คัน ลอกเอามาให้หมดแหละสายคันลอก ผมไม่ดังหรอกแต่ผมออกตกปลาบ่อยเว้ย
เออ <laughs> มีจุดมีจุดขายมีจุดขายเออ
มีจุดขายแน่นอน ไม่ดังแต่ตกปลาบ่อยคือ
เออ
คนใน Facebook เนี่ยเห็นอุปกรณ์ของคุณบ่อยแน่นอน
เห็นแน่นอนมี teaser ให้อาจจะไม่มี teaser แต่ต้องมี วิดีโอให้เห็นน่ะ
มีวิดีโอให้เห็นน่ะ
เออ
แต่ไม่ tie-in นะ
ขี้เกียจ
tie-in ก็อีกราคาหนึ่ง
<laughs> นี่อะไร สายใหญ่
ใหญ่
อันนี้ไม่มีโฆษณาความไว้
อืม อันนี้คือเราใส่เข้าไปก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อ๋อกอกอให้มันเข้าไปในรอกเหรอ
ใช่ให้มันอยู่ข้างล่าง
หลุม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 ดวง จำไว้นะเด็กๆต้องทำแบบนี้นะ
เนี่ยฮะลองไปก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือสายที่ลองนะแล้วเดี๋ยวดูนายเอกต่อเอาสายที่อีต่อ
ถ้าเป็นเป็นชื่อเงื่อนเนี่ยเขาเรียกว่า เงื่อนหัวล้านชนกัน
หัวร้านชนกัน
ใช่
ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา
ไม่ใช่นั้นมันพิรอดโอ้โหตัวไปหมด เนี่ยมาเนี้ยทำเป็นปม
อ่าปมสองฝั่ง
ใช่
แล้วก็ลอดไปแล้วก็ลูดไปอย่างนี้
ใช่อันนี้ปมแรกเสร็จแล้วเห็นไหม
อืม
ปุ๊บปมที่สอง
ทำสองฝั่งนะ
ใช่
อันนี้หัวร้านแรก
ใช่อันนี้หัวล้านที่สอง
ว่าอะไรใครวะ
เพื่อนมีผมแล้วไม่แซว วันนี้เพื่อนใส่วิกแซวไม่ได้ ปึ๊บ
ถ้าทำอย่างนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะไปดูเอา ยูทูบ ว่าว่าหัวร้านชนกันทำไง
เออ ลมมันแรงกันเลยไม่สะดวกสอนเท่าไหร่เนี่ยปึ๊บ
อ่า
ก็ดึง
ลูดปึ๊บ
ปั๊บปึ๊บเนี่ย
ปึ๊บเจอกันอ่า
แน่นตึบเออ
เก็บ
เก็บรายละเอียด เรียบร้อย แล้วกอเข้าได้เลย กอโลด
ปกติเขาก็จะโยนไว้ในน้ำมาขวด เพื่อให้มันไอ้นี่เฮ้ยเอามือดึงไว้เออเอามือเอามือวางไว้ข้าง
นี่ครับพอลองแล้วก็มันก็จะหนาขึ้นมาหน่อย
ดีขึ้นมาหน่อยแต่คือสายรองเราแม่งเสือกน้อยอีก
ใช่ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าถ้าเพื่อนๆมีสาย พี อี ที่มันน้อยใช่ไหม ขี้เกียจซื้อใหม่เงี้ยแม่งแพงเงี้ย เอาเอาอะไรแทนลองแทนได้บ้าง
บางคนเขาใช้กระเทป
ก็เทป
ใช่กระเทปใสกระเทปดำอ่ะแล้วแต่เราเลือกใช้
อือ ก็ร้อยมันหนาขึ้นมา
อ่าไม่ไม่ fix อยู่แล้วเรื่องพวกนั้นบางคนก็เอาไอ้นั่นอ่ะไอ้เทปพันเกลียวอ่ะ
เออ
สีขาวอ่ะ
ก็ลองจนกว่ามันจะตีดีกว่าเดิม
ใช่ เป็นเป็นการ
ฝากไว้ด้วย
save เหยื่อแล้วก็ฝากไว้ด้วยเกี่ยวกับพวกสปอนเซอร์
อ่าอุปกรณ์ พวกสาย คันรอก คือตอนนี้ไม่ได้อะไรหรอกไม่มีใช้แล้ว
ยากจน
เออไม่มีใช้แล้วก็
โดนตัดท่อน้ำเลี้ยง
คันก็เหลือเนี่ยเหลือคันเดียวตอนนี้ใช้ของ อ่าอะไรวะเนี่ยใบสัน
ไบสันไบสัน
ลอกก็เป็นของใบสันขอบคุณใบสันด้วยนะ
ถ้าได้สายของไบสันเนี่ยเยี่ยมมาก
เงียบไปเลย
โอเคครับเดี๋ยวไงเจอกันในคลิปต่อไปครับผม
ฝากไว้ด้วย
Very good.